ลูกแมวตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะเรียนรู้แล้วนะคะ ว่าถ้าหากมีเสียงถ้วยชามก็แก๊กแก๊กแก๊กแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าถึงเวลามื้ออาหารแล้วนะคะ ก็เริ่มวุ่นวายแล้วนะคะสำหรับลูกเล็ก2ตัวของคุณพ่อก้านมะยมกับน้องปิดจ๊อบนะคะ ก็โตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็เรียนรู้ขึ้นทุกวันแล้วนะคะสำหรับน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วนะคะ วุ่นวายแล้วนะคะเวลาที่มีถ้วยชามมาวางแบบนี้นะคะ ก็จะรู้แล้วว่าจะได้กินอาหารแล้วนะคะ ก็เกิดความวุ่นวายกันนะคะ2ตัวพี่น้องก็ ดีที่มีแค่2ตัวนะคะ ถ้ามีหลายตัวก็น่าจะวุ่นวายมากกว่านี้สำหรับน้องเล็กๆ2ตัวแบบนี้นะคะ พอได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กจากเสียงช้อนบ้าง เสียงกระป๋องอาหารเนี่ยเริ่มมาแล้วนะคะ พอเปิดกระป๋องอาหารเนี่ยก็รับรู้แล้วว่ากลิ่นอันแสนอร่อยของอาหารที่จะได้กินมื้อต่อๆไปนะคะเริ่มจากมื้อแรกแล้วก็มื้อต่อไปเนี่ย3วันมาแล้วที่ฝึกให้น้องๆเนี่ยกินอาหารเองนะคะ โดยที่ เสริมมาจากนมแม่ ซึ่งนมแม่เขาอาจจะไม่มีคุณค่าทางอาหาร หรือว่า หมดสารอาหารไปแล้ว หรือว่าดูดนมเปล่าๆอยู่ก็ไม่ทราบนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เริ่มกินอาหารสำหรับลูกแมวเท่านั้นนะคะ ลูกแมวเล็กๆเนี่ยถ้าจะให้เริ่มกินอาหารเนี่ยก็ต้องเป็นอาหารที่ละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วก็ผสมน้ำไปนิดหน่อย เพื่อจะไม่ให้เขาติดคอเวลาที่เขากินนะคะ ก็จะได้กลืนกินได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ ขับถ่ายได้ดีด้วยนะคะ ก็ต้องดูเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ลูกแมวใหม่ๆแบบนี้นะคะ เคยกินแต่นมแม่ที่มีแต่น้ำนมนะคะ แล้วก็อาจจะตอนนั้นแม่อาจจะช่วยเลียก้น ช่วยในการขับถ่ายอยู่ แต่ณตอนนี้น้องๆต้องฝึกขับถ่ายเองนะคะ เขาก็จะเรียนรู้ไปเองนะคะ เขาลงกระบะทรายได้เองแล้วนะคะ ในส่วนน้องเล็กเนี่ยกินข้าวแล้ว ก็มาดูพี่ใหญ่เนี่ยกินข้าวกันบ้างนะคะ พี่ใหญ่เนี่ยก็จะได้เห็นกินข้าวกันมาบ่อยมากแล้วนะคะ เพราะว่าอาหารหลักของบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นปลาซาบะนะคะ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก็ผสมกับแครอทนะคะ หั่นเป็นฝอยๆ แล้วก็นึ่งนะคะ บางวันเนี่ยก็ไม่ได้หั่น บางวันก็ใช้ใส่เครื่องปั่น ปั่นให้ละเอียดไปเลยนะคะ แล้วน้องหลายๆตัวเนี่ยก็ไม่ชอบการแย่งชิงนะคะ ก็นั่งคอยรอว่าเมื่อไหร่เนี่ย จะตักถ้วยใส่ตักอาหารเนี่ยใส่ถ้วยใส่จานมาให้เขานะคะ น้องสกายนะคะ ปกติเนี่ยอยู่แต่ในครัวไม่ค่อยได้เห็นหน้าหรอกนะคะ ถ้าจะตามไปดูเนี่ยต้องตามไปดูในครัว แต่ถ้ามีอาหารแบบนี้นะคะ พี่วันนี้นะคะ คนส่งอาหารก็จะเป็นพี่ลูกคลื่นนะคะ ตักไม่ทันนะคะ ก็ต้องใช้วิธีการให้รวดเร็วหน่อยนะคะ แล้วก็น้องๆเนี่ยจะคอยรอจากถ้วยอาหารตักใส่จานใส่ถ้วยนะคะ แต่น้องๆบางตัวที่ใจร้อนหน่อยเนี่ยก็กินจากหม้อข้าวเลยนะคะ ก็จะเห็นว่า เนื้อปลาเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ผสมข้าวเนี่ย 50% เลยนะคะ เนื้อปลา 50% ข้าว 50% เลย แล้วก็แครอทอีกนิดหน่อยนะคะ ผสมไปเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้รับคุณค่าทางอาหารจากผักจากเนื้อปลาจากโปรตีนจากเนื้อปลาได้เต็มที่นะคะ แล้วผู้กองคิดว่าการกินอาหารแบบนี้ถ้ามีเวลานะคะทำให้น้องๆกินดีกว่าซื้ออาหารเปียกหรือว่าซื้ออาหารแบบซอง ซึ่งอาจจะมีสารกันบูดนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช่เป็นเนื้อปลาสดๆแบบนี้ที่ ซื้อมาแล้วก็มานึ่งมาแกะเอาแต่เนื้อแกะก้างทิ้งไปแบบนี้นะคะ แบบนี้น้องๆน่าจะชอบน่าจะอร่อยมากกว่า แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารมีประโยชน์สำหรับน้องๆมากกว่านะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลานะคะ บางครั้งบ้านผู้กองก็เป็นเหมือนกัน ถ้าไม่มีเวลาก็เอาเถอะนะคะ อาหารซองอาหารกระป๋องแบบนี้ก็ง่ายดีนะคะ แล้วก็สะดวกดี ถ้ามีเวลาก็ค่อยทำแบบนี้กันนะคะ จริงๆแล้วเวลาที่เนี่ยวันนี้จะเห็นว่าผู้กองเนี่ยตื่นเช้ามาก ฟ้ายังไม่ทันสางเลยนะคะ ตอนนี้ประมาณ6โมงกว่าๆเองนะคะ น้องๆก็ต้องรีบปลุกน้องๆตื่นมากินข้าวกัน เพราะว่าผู้กองต้องรีบไปทำงาน แล้วก็ต้องไปทำธุระอะไรอย่างอื่นที่จะต้องรีบออกนอกบ้านไปนะคะ น้องๆก็จะต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยการ กินอาหารตอนเช้าก่อน แล้วพออาหารที่เหลือเนี่ยก็จะรวมๆกันไว้ แล้วก็ตั้งไว้ในบ้านนั่นแหละนะคะ น้องๆก็จะค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะคะ บางทีเลิกงานกลับมาเนี่ยก็หมดนะคะ ไม่เคยเหลือเลย น้องๆจะกินกันเก่งมากนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นอาหารโปรดสำหรับเขาด้วยนะคะ ถึงชอบกินกันมากขนาดนี้นะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าก้มหน้าก้มตากินแบบไม่สนใจใยดีใครเลย ตัวนี้ก็เป็นน้องคริสต์มาสนะคะ น้องคริสต์มาสกับน้องอีเตอร์เนี่ยเพิ่งทำหมันมาได้สัก1สัปดาห์เองนะคะ ก็ต้องอยู่ระหว่างที่เฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการว่าหลังจากทำหมันเนี่ยเขา มีอาการทรุดอะไรลงไปไหมนะคะ เพราะว่าเวลาที่ได้รับการผ่าตัดทำหมันเนี่ยน้องๆก็จะต้อง เรียกว่ามีความเสี่ยงในระหว่างที่ทำหมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ทำหมันเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะบอกให้เฝ้าดูอาการแล้วก็คอยให้อาหารนะคะ เสริมให้เขาเนี่ย ฟื้นฟูร่างกายได้เร็ว แล้วก็กลับมาแข็งแรงเร็วๆนะคะ ส่วนตัวนี้น้องไข่หวานเนี่ยทำหมันตั้งแต่แรกรับมาแล้วนะคะ ก็จบไปแล้ว น้องไข่หวานก็เป็นน้องแมวเพศผู้นะคะ น้องๆ เมื่อกี้เห็นแม่เพชรแวบๆแม่เพชรเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยออกจากบ้านมาเหมือนกันนะคะ แต่พอมีอาหารเนี่ยก็จะรีบออกจากบ้านมานะคะ แล้วที่เห็นนั่งอิ่มแล้วคือน้องปาร์ตี้นะคะ แมวสีขาวสวยของเรา ก็บางตัวเนี่ยไม่ชอบสุงสิงไม่ชอบกินจานเดียวกับเพื่อน เดี๋ยวตอนนี้เข้ามาในห้องของน้องแมวเด็กพิเศษแล้วค่ะ น้องทุ่งนาเนี่ยเป็นแมวที่เวลาที่ตัวเองมีชามข้าวมีชามอาหาร จะเป็นแมวที่หวงอาหารมากนะคะ จะเอา ปากเนี่ยกินแต่เอามือขาหน้าสองขาเนี่ยถีบเพื่อนออกไปนะคะ ประมาณว่าอยากจะกินตัวเดียวคนเดียวไม่อยากให้ใครมาแย่งแล้วก็มาแล้วนะคะแม่สายรุ้งเนี่ย แมวตัวหนึ่งที่ผู้กองดักจับมาตอนที่ท้องแก่ใกล้คลอดนะคะแล้วดักมา10วันเนี่ยก็มาคลอดน้องๆอยู่ในบ้าน4ตัวนะคะเดอะมูนก็เช่นกันนะคะน้องเดอะมูนกับแม่สายรุ้งเนี่ย คล้ายๆกันคือไม่ชอบให้เข้าใกล้นะคะแต่เวลามีอาหารเนี่ยก็จะออกมาให้เห็นนะคะเดี๋ยวก็ได้กินนะคะส่วนตัวนี้น้องก้านมะยมจะเห็นว่าที่หางคิ้วซ้ายเนี่ย เป็นโรคผิวหนังแล้วก็คุณ ผู้กองพาไปหาคุณหมอแล้วอยู่ระหว่างกินยาระหว่างทายาพ่นยาทุกอย่างนะคะเพื่อไม่ให้แผลตรงนั้นลุกลามไปแล้วก็ไม่ให้คันนะคะนี้ก็อาจจะมีเสียงที่แปลกๆกว่าทุกวันนะคะวันนี้ใช้วิธีการอัดเสียงในรถเลยนะคะเพราะว่าวันนี้จำเป็นจะต้องเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ต้องรีบกลับภายในวันนั้นแหละนะคะเพราะว่าเป็นห่วงน้องๆนะคะเสียงอาจจะ เหมือนแปลกที่เพราะทุกทีเนี่ยจะอัดเสียงในห้องห้องหนึ่งนะคะซึ่งเสียงนั้นอาจจะเป็นเสียงที่พี่น้องคุ้นเคยนะคะก็จะพยายามจะส่งคลิปให้พี่น้องได้ดูกันทุกวันนะคะแล้วก็ใช้เวลาเท่าที่มีอยู่เนี่ยส่งคลิปให้พี่น้องดูให้ได้ทุกวันนะคะเพราะคิดว่าพี่น้องคงรอคอยแล้วน้องโดมูนนะคะก็มากินข้าวนะคะในมุมของตัวเองนะคะแล้วไปดูแก๊งแมวดำกันบ้างนะคะก็ยังดุเหมือนเช่นเคย
ข้าวมาให้ลูกนะ กินได้ยังกินลูก โอ้โห อ่ะโอเค อ่ะโอเคไปแล้วไปแล้วอ่ะวางไว้นี่แม่รีบแม่รีบ
ก็ไม่ทราบว่าจะโหดไปถึงวันไหนนะคะสำหรับน้องๆแก๊งแมวดำกลุ่มนี้นะคะก็ยัง คงดุอยู่มากๆนะคะแล้วก็ดูสายตาดูสีหน้าแววตาเนี่ยโกรธแค้นเคืองโกรธมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆกลุ่มนี้แต่ว่า ก็ไม่ต้องห่วงนะคะเขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยมีอาหารกินแล้วก็ไม่โดน แดดไม่ต้องมาวิ่งตากแดดวิดตากฝนเหมือนตอนที่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะก็ไม่ต้องถูกใครไล่ตีแล้วนะคะเวลาไปขโมยอาหารเขากินเนี่ยก็ถูกเขาไล่ตีนะคะเพราะฉะนั้น ถือว่าน้องๆเนี่ยได้อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขแล้วนะคะในระดับหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดเห็นทุกการติดตามหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวนะคะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่แจ้งปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะหรือจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
เติมน้ำนิดนึงเติมน้ำนิดนึงเติมน้ำนิดนึง เติมน้ำนิด จุ๊บ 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 เติมน้ำนิดนึง พอแล้วลูก ดีดีดี แค่นั้นพอไหมกินแค่นั้นพอ เงียบกิ๊บ เลยกินเงียบกิ๊บเลย อยากจะว่าเอ้ยคิ้วอะคิ้วมีสองคิ้ว แรก
แม่มาแม่ ดูหน่อยสิ กระโดด จิ๋วเด็กจิ๋ว คุณแม่ คุณแม่ ก้อน เป็นก้อนเลย เป็นสภาพเป็นก้อนเหรอ เป็นก้อนเหรอคะเนี่ย โอ้ หลับเป็นก้อน เลย จ๊ะเอ๋